ดำ น้ำตาล แดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง เทา ขาว ทอง เงิน ดำ 0 น้ำตาล 1 แดง 2 ส้ม 3 เหลือง 4 ค่ะ ครูมุ่งคิดว่าหลายคนคงจะนึกถึงภาพบรรยากาศของการท่องค่าสีของนักเรียนหรือของตัวเองในสมัยหนึ่ง สมัยนานมาแล้วนะคะ ที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาที่จะท่องค่าสีและจำค่าสีให้ได้ ต่างคนต่างก็หามุมสงบกัน เพื่อที่จะจดจำสิ่งที่ครูสั่งและเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนพื้นฐานช่างอิเล็กทรอนิกส์กันนะคะ ซึ่งบรรยากาศวันนั้นก็ทำให้ครูต้องมาคิดและก็หาวิธีการที่จะทำอย่างไรที่จะช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งตอนนี้นักเรียนของครูก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ จากการเรียนปวช ซึ่งเรามีเวลาที่จะท่องค่าสี มีเวลาให้กับการเรียนพื้นฐานที่ค่อนข้างยาวนาน กับตอนนี้ซึ่งต้องมาดูแลนักเรียนที่จะต้องมาเรียนหลักสูตรระยะสั้น ที่มีเวลาค่อนข้างน้อย และจะต้องมีความรู้และก็ทักษะเรื่องการอ่านค่าสี ซึ่งเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติงานในหลักสูตรระยะสั้นๆ ในวิชางานพื้นฐานของแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์กันนะคะ ซึ่งครูเห็นว่าการแก้ปัญหานี้ด้วยการสร้างชุดฝึกทักษะขึ้นมาเพื่อช่วยนักเรียนนะคะ มีลักษณะที่ทำให้การเรียนการสอนหรือการอ่านค่าสีจะทำได้ง่ายขึ้น จะง่ายหรือยากอย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับแบบฝึกการอ่านค่าสีนะคะ หรือว่าแบบฝึกทักษะการอ่านค่าสีตัวต้านทานชนิด 4 แถบสี ซึ่งครูได้สร้างขึ้นมาก็ได้จำลองนะคะจำลองตัวต้านทานที่มีขนาดใหญ่ให้ดูชัดนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นช่องที่แทนด้วยสีต่างๆของตัวต้านทาน ซึ่งมีแถบสี 4 แถบสีด้วยกัน มีแถบที่ 1 แทนตัวเลขตัวที่ 1 แถบที่ 2 ก็แทนตัวเลขตัวที่ 2 แถบที่ 3 เป็นตัวคูณ แถบที่ 4 เป็นค่าความผิดพลาดของตัวต้านทานคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ มีค่าบวกลบ อันนี้แล้วแต่กี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับขนาดที่เขากำหนดมา ทีนี้เรามาดูกันว่าข้างล่างเป็นตารางการอ่านค่าสีมาตรฐาน ซึ่งเป็นตารางนี้ที่นักเรียนทุกคน ผู้ที่เรียนในเรื่องของพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์จะรู้จักกันดี การอ่านค่าตัวนี้นะคะจะเห็นว่าสีแถบสีทุกแถบสีจะแทนด้วยตัวเลขสีดำแทนเลข0น้ำตาล 1 2 3 ตามลำดับที่เห็นนะคะ แถบสีที่ 1 ก็แทนตัวเลขตัวที่ 1 ถ้าเป็นสีดำก็แทนด้วยเลข0แถบสีที่ 2 ก็เช่นเดียวกัน ส่วนแถบสีที่ถามนั้นแทนเป็นตัวคูณ จะคูณด้วยอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับสีที่เขากำหนดมาอย่างเช่น สีแดงก็คูณด้วย 10 ยกกำลังสองหรือคูณแล้วได้0 2ลูก สีสุดท้ายก็เป็นแถบที่แทนความผิดพลาด เราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง หาค่าความผิดพลาดตามแถบสีที่กำหนดมา ออกเป็นเปอร์เซ็นต์และมีค่าทั้งบวกและลบนะคะ ค่ะเรารู้จักแบบฝึกการอ่านค่าสีกันแล้ว เราก็มาดูกันนะคะว่าการอ่านค่าสีตัวต้านทาน ที่ เป็นตัวต้านทานจริงๆ เราจะอ่านกันอย่างไร โดยใช้แบบฝึกทักษะกันนะคะ ตัวที่ 1กำหนดให้ ตัวที่ 1 เลยเป็นตัวต้านทานที่มีสี ส้มขาวส้มทองนะคะ ส้มขาวส้มทอง ค่าที่อ่านได้เรามาดูกันค่ะ ส้มสีที่ 1 ก็เป็น สีส้มเลข 3 ขาว ขาวเราเลื่อนขึ้นได้ค่ะ เป็น สีขาว 9 และสีที่ 3 ตัวคูณส้ม ก็คือคูณ 10 ยกกำลัง 3 หรือคูณด้วย 1,000 สุดท้ายสีทอง ก็เป็นสี ค่าบวกลบ 5% สีทองนะคะ ทีนี้สรุปค่าตัวต้านทานตัวนี้เราอ่านได้ทันทีเห็นไหมคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งไล่สี หรือไม่ต้องไปดูว่าสีตัวนี้แถบยังไง เราดึงขึ้นมาแล้วเราก็สามารถอ่านค่าได้ทันที ส้มขาวส้มทองค่าที่อ่านได้ก็คือ 39,000 โอห์มหรือ 39,000 โอห์มเราแปลงค่าให้ ใหญ่ขึ้นก็คือ 39 คีโอห์มบวกลบ 5% เป็นยังไงคะ ยากเหมือนตอนเราเรียนปวชกันไหม หรือยากเหมือนที่เราเคยเรียนในระดับ ตอนที่เราเรียนพื้นฐานกันไหมนะคะ วิชาฟิสิกส์ก็ต้องเรียนนะคะตัวนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวค่ะ เดี๋ยวครูมุ่งให้ดูอีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวต้านทานตัวใหญ่หน่อย สีดำ สี ไม่ใช่ตัวทีค่ะ มีสี เขียวดำน้ำตาลและทอง นะคะ เรามาดูตารางกันค่ะ สีเขียวค่ะ เขียว ดำค่ะ เลื่อนลงมาได้เลยค่ะ ตัวเลื่อนนี้อาจจะ ไม่ได้ดังใจเท่าไหร่โอเค เขียวดำน้ำตาลค่ะ น้ำตาลสีอะไร น้ำตาลเลขที่โอเคค่ะ และทองก็จะได้สีที่ 1 เขียว ดำน้ำตาล ทอง เขียว 5 ดำ 0 น้ำตาล 0 1 ลูก ก็ได้ 500 โอห์ม บวกลบ 5% เป็นยังไง ยิ่งเรียนยิ่งสนุกใช่ไหมคะ ค่ะ ในทางการเรียนของวิชาพื้นฐานตัวนี้นะคะ ถ้าเราอ่านค่าสีได้ เราก็สามารถที่จะเอาตัวต้านทานนี้ไปใช้ได้เลย แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องมาเจอ ตัวต้านทานในวงจร ซึ่งในวงจรนั้นเขากำหนดค่าเป็นตัวต้านทานมาอย่างเช่นตัวนี้ ในวงจรนี้มีค่าตัวต้านทานตัวนี้นะคะ 27 โอห์ม 27 โอห์มนะคะ ถ้าเราไม่รู้สีไหนอยู่ยังไง เราไม่รู้ว่าค่าของสีแต่ละสีมันอยู่แถบไหนมีค่าเท่าไหร่เนี่ย ก็จะทำให้เราเสียเวลานะคะ ทีนี้พอเรามามีชุดฝึกตัวนี้เรามาดูกันค่ะว่า 27 โอห์ม ยากหรือง่ายดูกันเลยค่ะ 2 และ 7 ค่ะ โอเค 2 7 ค่ะ และตัวที่ 3 ไม่มีนะคะ โอเค เป็นยังไง ปุ๊บเดียวเห็นไหมคะ ได้แล้ว 27 โอห์ม และ 5% ตัวนี้ขอให้จำเลยนะคะว่า ตัวต้านทาน 4 แถบสี ถ้าไม่มีค่าบอกมาว่าบวกลบกี่เปอร์เซ็นต์ ขอให้จำเลยว่าจะเป็นค่ามาตรฐานคือค่าบวกลบ 5% ค่ะ ค่ะ ลองดูอีกตัวนะคะว่า <coughs> ตัวต้านทานในวงจรที่เราพบแล้วเราต้องไปหาค่าของมันอย่างตัวนี้ 100 K โอห์ม 100 K โอห์มนั้น เรามาดูกันเลยว่ามีสีอะไรบ้าง 100 ก็เริ่มต้องเป็นเลข 1 แน่นอน สีน้ำตาลค่ะ 100 100 100 K หรือ 100 กิโล100 แสดงว่าเลขติดกับเลข 1 ต้องเป็นเลข 0 กิโล 100 กิโล แสดงว่าต้องมี 0 อีกลูกและมีกิโล เอาเรามาดูกันค่ะ เลื่อนไปค่ะ เลื่อนหา 100 กิโลโอห์ม โอเค ได้เลยเห็นไหมคะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณอะไรทั้งนั้น เราก็ได้มาเลยว่า 100 กิโลโอห์ม มีสีน้ำตาล สีดำ สีเหลือง และสีทองเป็นสีที่บอกค่าความผิดพลาดให้เราบวกลบ 5% เป็นยังไงคะ การฝึกทักษะการอ่านค่าสีตัวต้านทานที่ครูได้สร้างขึ้นช่วยอะไรให้เราได้เยอะขึ้นไหมคะ ง่ายขึ้นใช่ไหม สนุกขึ้นค่ะ ครูก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้ผู้ที่สนใจและนักเรียนของครูนะคะ มีทักษะในการอ่านค่าสีเนี่ยดีและง่ายและสนุกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้ครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ